เลย
ทุกคน คลิปนี้นะครับส่งตรงที่101นะครับทุกคนมาดูขนุน ปื๊ดบอกมี่บ้านพี่ดิวนะครับสุขสันต์วันปีใหม่นะคะวันนี้ก็จะ30ธันวาแล้วนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนี่พามาเมืองบักมี่พี่น้อง โอ้โห ดูดิ มาเบื้องหนานผัก
หอมขึ้นรถ
หอมขึ้นรถมาเร็ว
ไปหอมยามไปเบิ้งน้ำพอเดียว
ทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาที่บ้านพี่ดิวธีรภัทรนะครับก็ มาเลยมื้อนี้อาซีเห็นอย่างหูบอพี่น้องสิมาโหดผัก หอมมานี่เร็วหอมข้าวเป้า
ไปหอมเข้าไปเบิ้งกันนะลูก
มา
เอา
มา นี่ดูผักดิ นี่หอมบัว ผักเห็นบอพี่น้อง อ๋อเอาผักกะได้ครับ โห ดูดิทุกคนมาดูผักดิ น้ำหน่อย
บี
นี่ผักสวยมากเดี๋ยว
ครับ
บีล้างเบิ้ง
เปิดน้ำ
วะให้พอดิวร้องเบิ้ง
โอ้โห หอมดูน้ำ
ยางไปลูก เหยียบน้ำผัก
เดี๋ยวเปิดน้ำ เปิดน้ำใส่ไงรดน้ำผัก กินข้าวยัง กินข้าวไป หอมจะเหยียบหอม
มา
อุ้ย
เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำแล้ว
นี่ นี่ รดน้ำผักพี่น้อง นี่ ชุ่มๆเลยอากาศดีๆจริงผักน้ำแห้ง
ว้าเราผักงามดีค่ะ
เดี๋ยวเอาผักกาดไปกินพี่น้อง เดี๋ยวพี่เดียวเอาผักกาดไปกินด้วย เฮ้ย
หามยาโลกที่ละลูกค่อยๆเก็บ
นี่เด็ดเด็ดไปลูก เดี๋ยวเอาผักกาดไปกิน
จ้า
เพราะว่าไอ้นุชไอ้เขามีงัวอยู่ไอ้บ้านในบุ๋มแหม
อย่าโลกเดี๋ยวถ่ายพอเดียวบักลาถือไว้ให้พอเดียว
อย่าโลกอย่าโลกมา อ่ะถื
ลาถือไว้
อดีๆหนูจับอย่างนี้อ่ะถือให้พ่อเดียว
ถือดีๆ
ถือไว้โอเคถือไว้ โอเค เพราะเดียนเธอเห็นอีหยังบีแล้วกิน
ต้มปลาขอใหญ่
ต้มปลาบ่
แมนค่ะเดี๋ยวตำแจว
เนี่ย
ถือไว้ลูกถือไว้
มุมนี้อ่ะ
มาพี่มาพี่มาหาแม่ยางมาพี่หอม พี่แม่เบิ้งฟังแม่บ่ยางมาพี่
นี่
เอาผักมาให้แม่
รถ
เอามา
อ่ะ ถือไปให้
ถือมาให้แม่
แม่อ่ะ เดี๋ยวพี่ดิวถือเอาก็ได้
ไปยาง
มันซีย่อ
นี่
มันซีย่อ
ถือหาพี่ยางค่ะ
ฟาดผักเนี่ยอย่าเหยียบนะลูก ผักรสมาก ดู มันจะโป้งจริง หุย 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 อุ้ย มะเขือเทศ
หน่อย
ว้าวมะเขือเทศ
หอมจะเหยียบติล่ะลูก มายาง
พี่เอาสลัดก่อน
อุ้ยมุมนี้ก็สวยพ่อ
ลูกดิเนี่ย มะเขือเทศ มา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  แม่กับเดซอยก็ได้เดล่าเอาไปกิน
น้ำ น้ำ เอานี่
อาหอมมันนี่อาหอมถือนี่ ถืออย่าไปทิ้งถือค่ะ ถือไว้โอเค เนี่ย พอได้กินอยู่เด็ก
มาก่อน
อู้หอมมันนี่แล้ว อู้ หอมมันนี่แล้วนี่ อ่ะ ถือปะ ขึ้นไหม นี่นะ กอดดีๆ เนี่ย เปรี้ยวปะ
อันไหนก็ย่างนี้ห่างห่าง
เขาที่ไม่ซื้อขนม มาก่อนมาเอาเงินก่อนจะมาหาเงินไทยแล้ว มา
ปีใหม่นี้นะครับกลับบ้านกันนะทุกคนอย่าลืมกลับบ้านกันนะ มากินป่นปลากับพี่ดิวแล้วเย็นนี้ ฮะ คณะไอ สาวน้อย สาวน้อยเพชรบ้านแพง